สวัสดีครับพบกับผมครับอู่ช่างนงค์กันทรวิชัยมหาสารคามครับวันนี้นะครับ เราได้มาดูแลรถตู้นะครับสำหรับรถตู้คันนี้นะครับ มาด้วยอาการนะครับ วิ่งวิ่งไปแล้วดับเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ เรามาดูสาเหตุกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังใช้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบนะครับครับ เรากำลังอ่านโค้ดนะครับ ข้อมูลไม่มีนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาดูค่าของ Data นะครับสำหรับผมนะครับจะดูนะครับ Engine Speed ก็คือความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะสตาร์ทนะครับ แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็รอบไม่มีนะครับ เรามาดูกันครับสาเหตุจะเกิดจากอะไรครับผมผมนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้ถอดนะครับขั้วเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ จะมีสัญญาณกาว ซึ่งเป็นกาวชีนนะครับ ด้านล่างหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีกาวเซ็นเซอร์หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็กลับหนึ่งเส้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้สายเซ็นเซอร์ชุดนี้จะมีปัญหาหรือไม่นะครับ เราเริ่มที่กาวกาวชีนนะครับ กาวกวนกันสัญญาณรบกวนนะครับ มีนะครับ แล้วก็กาวจากกล่อง อี ซี ยู มีนะครับ นี่นะครับ นี่น่าจะเป็นสาเหตุของการสตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะว่ามีกาวมาทั้งสามเส้นนะครับ น่าจะเกิดจากนะครับ สายไฟนะครับ มีการช็อตนะครับ หรือแตกนะครับทำให้กาวนะครับ มาคร่อมกันทั้งหมดนะครับทำให้ไม่เกิดสัญญาณพันนะครับทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแก้ไขกันดูนะครับ ครับผมนะครับ ตอนนี้เราได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับอีกสักครู่เราจะลองสตาร์ทดูเก็บงานก่อนครับผม ครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับ เราได้ทำการแก้ไขนะครับ สายไฟที่ช็อตกันนะครับทำให้เกิดสัญญาณกาวนะครับ ไปยังสัญญาณกลับของสัญญาณ เอ็น ดี หรือสัญญาณมุมเพลาข้อเหวี่ยงนะครับทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ เรามาลองสตาร์ทดูกันนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขนะครับ ว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดหรือไม่นะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะมาดูค่าของวัดรอบนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ วัดรอบไม่มีสัญญาณขึ้นค่า อาร์ พี เอ็ม เป็นศูนย์ครับ หลังจากที่เราแก้ไขแล้วนะครับ เราจะลองสตาร์ทดูครับ ครับ ตอนนี้นะครับ สัญญาณวัดรอบขึ้นปกตินะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ ก็ลองทำตามคลิปนี้ดูแล้ววัดกับสัญญาณต่างๆนะครับ ตามคลิปนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับผมอู่ช่างนงค์กันทรวิชัยขอขอบคุณในการรับชมนะครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม